ดง mapping อันวิจิตรในนาม สุปักแสงธรรมนำพุทธบูชา แสงที่กำลังจะฉายสู่สายตาทุกท่าน ไม่ใช่แค่เพียงแสงไฟ แต่คือแสงแห่งศรัทธาที่จุดขึ้นจากหัวใจของผู้คน คือเรื่องราวที่ร้อยเรียงผ่าน 5 องค์ประกอบของเมืองศรีสิน จากจุดกำเนิดของความเชื่อมั่น สู่รากเหง้าที่หยั่งลึก เคลื่อนไหวด้วยธรรมะ ถ่ายทอดเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรม และศิลปกรรม จนกลายเป็นแสงนิรันดร์ที่ลุกโชนอยู่ในหัวใจของชาวอุบล ขอเชิญทุกท่านเปิดดวงตา เปิดหัวใจเข้าสู่บทแรกของเรื่องราว ณ ปลายตะวันออกแห่งแผ่นดินไทย แสงแรกมิได้ส่องเพียงผืนฟ้า หากแต่ปลุกจิตให้ตื่น สู่แสงแห่งศรัทธาของชาวอุบล ดอกบัวในนามเมืองนี้ เบิกบานรับแสงทุกอรุณ ดังรากเหง้าหยั่งลึกดุจธรรมนิรันดร์เบ่งบานเป็นวิถีแห่งชีวิตผลิดอกแห่งศรัทธา จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ดอกบัวมิได้เบ่งบานเพียงกลางสายน้ำ หากยังเปล่งแสงจากหัวใจผู้ศรัทธา แสงเล็กๆจากมือ จากหัวใจของผู้คนเมืองอุบล ค่อยๆทอประกายหลอมรวมเป็นแสงเดียวกัน แสงนั้นคือแรงศรัทธา คือวิถีที่ไม่เคยลืมเลือน คือจิตวิญญาณแห่งความงดงาม และทั้งหมดนั้นคืออุบลราชธานีศรีสิน เมืองแห่งศีลศรัทธา และหัวใจของชาวอุบลที่เปล่งประกายไม่สิ้นสุด เมื่อแสงแห่งศรัทธาถักทอรากเหง้าไว้มั่น ธรรมจักรแห่งธรรมะจึงเริ่มเคลื่อนแสงแห่งปัญญาค่อยๆหมุนเวียนเชื่อมอดีต ปัจจุบัน และอนาคตเข้าหากันทุกการเคลื่อนไหว คือการนำพาศีลแห่งศรัทธาสู่วิถีใหม่ที่ไม่ลืมรากเหง้าเดิม บนเส้นทางของแสงนั้น ลายผ้า ลายไม้ ลายเทียน ลายบัวคือร่องรอยแห่งวิถี คือคำบอกเล่าของวัฒนธรรม แสงแห่งภูมิปัญญาไม่ได้ส่องเพียงผืนผ้า หากยังแทรกซึมในใจคน เชื่อมคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ ศิลป์แห่งอุบลจึงยังคงมีชีวิต เคลื่อนไหวและเรืองรอง